กิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนาะซึ่งกิจกรรมที่เราจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับคือขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับในการเข้าร่วมโครงการนะครับหลายๆท่านเองอาจจะเริ่มลงทะเบียนกันไปแล้วนะครับหรือว่าหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วสนใจ ตัวโครงการนี้นะครับอยากจะเริ่มลงทะเบียนนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับเก็บรอไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละหน้านะครับว่าเราจะมีการขอข้อมูลใดๆจากท่านบ้างนะครับรวมถึงเรื่องของ ข้อมูลต่างๆลงทะเบียนโรต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในระบบของเราเนี่ยมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับและจะมีการดำเนินงานต่อบนระบบการลงทะเบียนของเรานะครับเบื้องต้นนะครับเมื่อทุกท่านสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะครับก็จะเป็นแบบฟอร์มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ส่วนอีก role หนึ่งนะครับคือ role ของทางฝั่ง approver นะครับหรือผู้อนุมัตินะครับแบบสอบถามครับ role มีหน้าที่หลักๆนะครับก็คือจะเป็นหน้าที่ในการมารีวิวแบบสอบถามกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวผู้ประเมินเนี่ยตอบแบบสอบถามถูกต้องหรือเปล่านะครับมีการอัปโหลดอ่า indent อะไรที่ถูกต้องไหมนะครับเป็นอีกอีกอีกหนึ่ง layer นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบได้ว่าข้อตอบที่ตอบส่งมาให้กับทางสบสเนี่ยถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย approver ผมอยากอยากแนะนำว่าให้เป็นระดับที่เป็นทาง management นะครับหรือเป็นทางหัวหน้าครับในการที่จะมารีวิวนะครับตัวแบบประเมินอีกทีนึงนะครับผมซึ่งตัว approver เองเนี่ยก็จะมี authority ที่สามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับ submit กลับมาทางสบสหรือจะให้ทาง respondent เนี่ยสามารถตอบแบบประเมินมาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เรามาดู flow กันคร่าวๆนะครับว่าตัวระบบของเราเนี่ยจะมี flow การส่งข้อมูลกันอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับผู้ตอบแบบสอบถามผู้ตอบแบบประเมินนะครับก็จะเริ่มดำเนินการเข้ามาตอบแบบประเมินของเรานะครับก็ตอบกันครบถ้วนเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการส่งนะครับแบบประเมินออกไปซึ่งการส่งนี้จะยังไม่ใช่การส่งมาทางสบสนะครับจะเป็นการส่งไปให้ทาง approver เนี่ยทำการรีวิวอีกรอบนึงก่อนครับซึ่งเมื่อ approver เนี่ยทำการรีวิวแบบประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับเขาสามารถที่จะส่งกลับมานะครับก็คือหากมีข้อที่อยากจะแก้ไขหรืออยากจะให้ respondent ตอบใหม่นะครับสามารถเลือกที่จะส่งแบบสอบถามชุดเดิมกลับไปให้ respondent เนี่ยพิจารณาข้อนั้นใหม่ได้นะครับหรือถ้าหากว่ารีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องการจะส่งให้ข้อมูลให้กับทางสบสเองก็สามารถที่จะส่งข้อมูล submit กลับมาให้ทางสบสได้นะครับอันนี้เป็น flow คร่าวๆนะครับให้เห็นภาพ overview ว่า รูปแบบการรับส่งข้อมูลนะครับตลอดทั้งตั้งแต่ต้นนะครับจนจบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี้นะครับในในการรับส่งข้อมูลต่างๆนะครับก็จะเป็นภาพตามนี้นะครับในลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูที่ระบบการประเมินนะครับตัวของ Self Assessment กันนะครับว่าตัวระบบเองเนี่ยมีมีรูปแบบการประเมินอย่างไรบ้างการ การ ส่งตัวของ โอ ที พี เข้าไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องมีการลงทะเบียน โอ ที พี อีกสักเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าพอหลังจากที่ท่านลงทะเบียนครั้งแรกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการเข้าใช้งานระบบเนี่ยก็จะไม่ได้มี มี process ที่อาจจะเยอะเท่าในครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกอาจจะมีการลงทะเบียนหลายขั้นนิดหนึ่งนะครับ เบื้องต้นนะครับเมื่อท่านล็อกอินด้วย username password ที่ท่านตั้งมาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ หน้าถัดไปนะครับเมื่อท่านลงทะเบียนครั้งแรกเนาะตัวระบบเองเนี่ยจะขอให้ทุกท่านทำการที่จะ ดาวน์โหลดตัวของ Authenticator นะครับที่ที่เป็นตัวแอปพลิเคชันทางสายมือถือแล้วก็มาสแกน คิว อาร์ Code นะครับซึ่งทางผมนะครับแนะนำว่าตัวที่ง่ายนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างในตัวสไลด์ด้วยจะเป็นทางทางทางฝั่งของ Google Google อ่า Google Authenticator นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหากทุกท่านเปิดสไลด์หน้าดูเห็นสไลด์หน้านี้อยู่นะครับซึ่งเมื่อทุกท่านดาวน์โหลดติดตัวกับตัว Google Authenticator ติดตั้งบนตัวมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็เข้าไปในตัวของ Google Authenticator นะครับเมื่อเข้าไปเสร็จแล้วนะครับจะมีเห็นรูปบวกอยู่นะครับทางทางด้านล่างของ Google Authenticator ท่านสามารถกดเข้าไปนะครับจะมีตัว option ที่เรียกว่า Scan คิว อาร์ Code นะครับท่านก็กด Scan คิว อาร์ Code นั้นแล้วก็มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าตาตัวหน้าต่างระบบที่เปิดค้างไว้อยู่นะครับตัวตัวของ Google Authenticator เนี่ยก็จะทำการลงทะเบียนนะครับกับตัวระบบ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการล็อกอินนะครับในการเข้าใช้งานระบบนะครับ ลำดับถัดมาครับเมื่อเราจะเริ่มทำแบบสอบถามแล้วนะครับตรงนี้เราผมจะพูดของฝั่ง respondent ก่อนก็คือคนที่จะเข้ามาประเมินเป็นเป็น บุคคลแรกนะครับตัว respondent เองเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อมีแบบสอบถามส่งมาเนี่ยจะมีอีเมลแจ้งเตือนมาเช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกับทาง username ว่าตัวท่านเองเนี่ยถูก assign นะครับให้ทำการประเมินนะครับซึ่งทางเราก็จะส่งชื่อตัวของแบบประเมินเป็น ที เอ็ม เอ็ม กับ ที ไอ อยู่แล้วนะครับตามชื่อทางการนะครับเมื่อท่านได้รับอีเมลแบบนี้ก็คือท่านพร้อมที่จะสามารถเข้าไปประเมินได้แล้วนะครับแต่หากท่านยังไม่ได้ดำเนินการในการล็อกอินครั้งแรกอย่างเงี้ยนะครับก็รบกวนอาจจะขอความกรุณาไปเข้า process ในการทำตั้งรหัสผ่านในเรื่องของการทำ โอ ที พี form นะครับของทางก่อนเข้าจะสู่ในการประเมินแบบสอบถามนะครับ เมื่อกดเรื่องของการประเมินแบบสอบถามตรงนี้นะครับท่านก็จะเข้าสู่หน้าตาของตัวระบบนะครับหลังจากทาง username password ครับคราวนี้ตัวระบบนะครับเรามีฟีเจอร์อะไรให้ทุกท่านในการที่จะ ตอบแบบสอบถามของเราบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ตัวของระบบนะครับเราเมื่อทุกท่านได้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 ตัวของแบบสอบถามมาแล้วนะครับผมก็จะมีตัวแบบสอบถามที่ส่งมาให้ท่านเนาะส่งมาขึ้นแบบนี้นะครับท่านก็สามารถกดตัวของตอบแบบสอบถามตรงนี้นะครับเพื่อจะเข้าไปตอบแบบสอบถามได้เลยนะครับก็จะเป็นตามสิบหมวดที่ทางท่านผอได้พูดก่อนหน้านี้นะครับแบ่งแยกออกมาให้ชัดเจนนะครับสามารถเข้าไปตอบได้เลยนะครับสมมุติว่าท่านอยากตอบ oversight นะครับเป็นหมวดหมู่แรกเนาะท่านก็สามารถเข้าไปเลือกข้อ choice ต่างๆนะครับที่เป็นอยู่ในหมวด oversight ตอบตามความเป็นจริงของหน่วยงานท่านนะครับหรือข้อไหนอยากจะอัปโหลดอย่างเช่นข้อนี้นะครับเรื่องของการแต่งตั้งนะครับตัวของเจ้าหน้าที่นะครับอยากจะอัปโหลดเรื่องของเอกสารนะครับที่แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ก็สามารถอัปโหลดเข้ามาด้วยได้เช่นเดียวกันครับเราก็ลองมาทำตรงนี้นะครับ ท่านเองไม่จำเป็นต้องตอบหมดทั้งทั้งหมดนะครับท่านสามารถที่จะบันทึกนะครับตัวแบบสอบถามไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาตอบอีกทีทีหลังก็ได้นะครับโดยที่กดปุ่มบันทึกล่างด้านล่างนะครับแล้วก็เมื่อท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสมมติว่าส่งตอบแบบสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถกดปุ่มส่งด้านล่างนะครับจะมี pop-up ยืนยันท่านอีกทีนึงนะครับ พ่วงไปนะครับก็มีจำนวนข้อไม่เยอะครับประมาณยี่สิบกว่าข้อนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะถามพ่วงไปด้วยทีเดียวครับท่านก็สามารถไปเลือกเป็น choice นะครับในการตอบแบบสอบถามตรงนั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการตอบแบบสอบถามนะครับ ในส่วนของ ดี เอ็ม เอ็ม เนาะสิบด้านนะครับที่เราได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปทำด้านไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ก็เรียงทำเรียงข้อมันมานะครับแล้วก็หากว่ายังทำไม่เสร็จสามารถบันทึกเก็บ save ไว้ได้นะครับแล้วก็มาตอบอีกทีภายหลังได้เช่นเดียวกันครับในในในระยะเวลาของการที่เราเปิดแบบสอบถามให้ท่านนะครับเมื่อซึ่งเมื่อท่านเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วท่านกดส่งนะครับแน่นอนว่าตาม flow ของเรานะครับ respondent การกดส่งเนี่ยยังไม่ได้เป็นส่งไปให้กับทางสคสนะครับเดี๋ยวจะมีอีกส่วนก็คือทาง approver เนี่ยก็จะได้รับอีเมลแจ้งเตือนว่าให้เข้ามารีวิวตัวแบบสอบถามตรงนี้อีกทีนึงนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอ่าก็แบบสอบถามเนี้ยก็จะถูกส่งไปให้กับ approver รอการอนุมัติอีกทีนึงครับ คราวนี้นะครับในฝั่งของ approver นะครับสิ่งที่เขาจะต้องดำเนินการต่อมีอะไรบ้างนะครับเมื่อทาง respondent นะครับส่งแบบสอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนมาหา approver นะครับ approver สามารถเข้ารับอีเมลแจ้งเตือนตรงนั้นนะครับแล้วก็กดเข้ามาตัวระบบได้เลยนะครับเมื่อเข้ามาในระบบ ก็จะจบ process ของการส่งข้อมูลให้กับทางสคสนะครับ เพราะฉะนั้น approver เองเนี่ยมีทางเลือก สอง ทางครับ ก็คือ หนึ่ง review แล้วอยากจะมีการแก้ไขต่อ ต้องการให้ respondent ไปตอบส่วนไหนใหม่ สามารถกดปฏิเสธนะครับแล้วก็พิมพ์เหตุผลไปได้
ว่าพอหลังจากที่ท่านลงทะเบียนครั้งแรกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตรงส่วนนั้นก็จะส่งกลับหา respondent ให้
การเข้าใช้งานระบบเนี่ยก็จะ
respondent ตอบมาใหม่นะครับ แล้วก็จะทำการ submit ส่งกลับมาอีกทีหนึ่งเป็นลำดับถัดไป หรือถ้า approver โอเคกับผลการประเมินตรงนี้แล้วนะครับรีวิวแล้วไม่ได้มีการแก้ไขใดๆนะครับต้องการจะส่งกลับมาหาทางสคสนะครับสามารถกดอนุมัติเพื่อทำการ approve ข้อคำถามต่างๆเนี่ยส่งกลับมาให้สคสวิเคราะห์ต่อได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น flow ของทาง approver นะครับที่สามารถทำบนตัวระบบของเราได้ครับผม ถัดมานะครับ หากท่านมีความปัญหาต่างๆ ที่จะต้องการที่จะแจ้งให้กับทางสคสรับทราบในการใช้งานระบบนะครับ สามารถมีได้ สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกคือช่องทางของตัวของระบบโดยตรงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีปุ่มของการแจ้งปัญหาอยู่นะครับ สามารถกดปุ่มตรงแจ้งปัญหาตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่อเรื่องที่ท่านเจอนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น subject email ส่งมาหาทางเรานะครับ ชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการจะติดให้ท่านติดติดต่อท่านกลับไปนะครับ พร้อมกับคำอธิบายต่างๆครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น หากมีปัญหาเรื่องการตั้ง password ต่างๆ หรือต้องการจะเปลี่ยน password ต่างๆ แต่เปลี่ยนไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถจะพิมพ์เพื่อหาสอบถามทางแอดมินกลับมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยก็จะดำเนินการตอบกลับท่านผ่านช่องทางที่ท่านให้เบอร์โทรศัพท์ต่างๆ มาให้ครับผม หรือช่องทางอื่นๆนะครับที่ทางเราก็เปิดไว้ด้วยเป็นอีก optional หนึ่งนะครับก็คือช่องทางของ ไลน์ Official ของทางเรานะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับเพื่อติดตามหรือว่าสอบถามปัญหาต่างๆผ่านช่องทาง ไลน์ ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือใครถนัดเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับก็พิมพ์คำว่า privacy dot p d p c นะครับ privacy dot p d p c นะครับสามารถพิมพ์ตรงนี้เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้มาได้เหมือนกันนะครับ หรือหน่วยงานไหนนะครับถนัดในส่วนของช่องทางอีเมลนะครับอยากใช้เป็นช่องทางอีเมลมากกว่านะครับก็สามารถ ส่งอีเมลมาหาทางเราได้นะครับผ่านทัวร์ของ noreply ขีด pmmpi at p d p c dot or dot th นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางอีเมลที่จะสามารถติดต่อโครงการในโครงการของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนั้นก็คือภาพรวมของตัวของอระบบการประเมิน Self Assessment นะครับก็หลักๆแล้วกระบวนการเนี่ยก็คือการตอบเข้าไปตอบแบบประเมินของเรานะครับแล้วก็มี flow ในการรับส่งต่างๆระหว่าง Respondent กับ Approver นะครับแล้วก็หากท่านพอใจกับคำถามแล้วก็สามารถที่จะ submit คำถามทั้งหมดเนี่ยส่งกลับมาหาทาง ทางสคสได้นะครับซึ่งคำถามจริงๆแล้วเนี่ย ที่ทางผอ.เรียนไปนะครับว่าเราจะมีประมาณร้อยกว่าคำถามเนี่ยจริงๆแล้วคำถามมันจะค่อยๆถามทีละข้อนะครับไม่ได้จำเป็นจะต้อง ท่านจะเห็นว่าต้องทำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับหรือต้องทำเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าข้อเลยเหรอคำถามมันจะค่อยๆถามทีละข้อนะครับตามกระบวนการที่ท่านทำอยู่ณปัจจุบันนะครับหากท่านทำอยู่ในระดับไหนแล้วคำถามคิดว่าได้ข้อมูลเพียงพอแล้วเนี่ยท่านก็จะถูกข้ามไปหมวดหมู่ถัดไปได้เลยเนาะหรือว่าท่านทำเยอะนะครับท่านก็สามารถตอบมาได้ตามที่ท่านทำเยอะจริงๆนะครับตรงนี้ช่วยลด burden ในการตอบคำถามเยอะแล้วก็ไม่ได้จำเป็นนะครับที่ท่านจำเป็นต้องตอบมาเพิ่มเติมเนาะนะครับก็เราได้มีการออกแบบตัวนี้รองรับไว้เผื่อแล้วเพื่อมาช่วย support ทุกท่านนะครับจะได้สามารถตอบแบบประเมินได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และก็รวดเร็วนะครับไม่ได้เป็นภาระมากนะครับ ในส่วนถัดไปครับที่ผมจะพูดถึงก็เป็น next action นะครับหลังจากที่เราเริ่มประเมินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อบ้างนะครับเรามาดูไทม์ไลน์กันคร่าวๆครับว่าเราจะมี กิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในวันนี้นะครับเรามีการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับวันที่เก้าธันวาคมนะครับซึ่งเราจะปิดรับลงทะเบียนเนี่ยใช้เวลาหนึ่ง week นะครับก็จะปิดรับลงทะเบียนในวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวเราจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นทีหลังด้วยสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับผมหรืออยากจะแชร์ให้หน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมโครงการของเราเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมก็สามารถแชร์ให้หน่วยงานอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเรายังเปิดรับอยู่จนถึงวันที่สิบสามธันวาคมนะครับ เมื่อปิดรับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ทีมงานหลังบ้านเนี่ยก็จะไปทำการสร้าง Account ตามที่ได้แจ้งกล่าวแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะเปิดระบบ ตัวแบบสอบถามนะครับก็คือจะมีอีเมลส่งไปหาท่านเนาะทั้งอีเมลในการทำ Account แล้วก็อีเมลตัวแบบประเมินเนี่ยให้หาท่านในวันที่สิบหกธันวาคมนะครับท่านก็สามารถเริ่มทำแบบสอบถามได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เราจะเปิดระบบครับประมาณ สองถึงสาม week นะครับก็จะปิดระบบในช่วงประมาณต้นเดือนมกราคมนะครับผมประมาณวันที่ หก มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเมื่อปิดระบบแล้วทางสคสเองนะครับก็จะนำผลทั้งหมดนะครับที่ทุกท่านตอบมาเนี่ยมาวิเคราะห์มา มาวิเคราะห์ analyze ต่างๆนะครับเพื่อจัดผมทำเป็น รายงานนะครับทั้งระดับหน่วยงานตามที่ทางผอ.ได้โชว์ sample ไปให้ดูแล้วเนาะว่าทางท่านจะได้อะไรบ้างนะครับรวมถึงภาพรวมของประเทศด้วยเนาะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันว่าปัจจุบันแล้วระดับความพร้อมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ย จะเป็นในระดับประเทศหรือระดับอุตสาหกรรมของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับซึ่งตรงนี้เองเราก็จะมีการจัดส่งรายงานให้ท่านเองรวมถึงเดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์ในการสรุปผลด้วยนะครับซึ่งวันนี้ วันที่เรา tentative ไว้อยู่เนาะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ซึ่งเป็นวัน Privacy Day ด้วยนะครับผมก็ก็ตรงนี้เองเนี่ยเราก็อยากจะ
ใช่
present ผลนะครับเพื่อให้ดูว่าตอนนี้ภาพรวมระดับความพร้อมของ Privacy ในประเทศเราทั้งระดับองค์กร ระดับ Industry แล้วก็ระดับประเทศของเราเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับเราก็เดี๋ยวเราปักวันกันไว้ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ อันนี้จะเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆครับหลังจากที่ทุกท่านประเมินแบบสอบถามกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับก็หากท่านไหนนะครับมี question ต่างๆนะครับในเรื่องของระบบแบบประเมินนะครับหรือมี question อื่นๆนะครับว่าอยากจะสอบถามเข้ามาหาทางสคสนะครับเดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้ทุกท่านพิมพ์ question นะครับมาผ่านช่องทาง คิว แอนด์ เอ ได้นะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอส่งต่อให้ทางพิธีกรนะครับเดินดำเนินการในลำดับถัดไปได้เลยครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรของเราด้วยนะคะ จากที่ได้รับฟังท่านวิทยากรแล้วนะคะ คิดว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจในเรื่องของข้อมูลและก็รายละเอียดขั้นตอนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หากท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่ขึ้นด้านหน้านี้นะคะ เพื่อลงทะเบียนจองสิทธิ์เข้าร่วมโครงการกันไว้ได้เลยค่ะ ค่ะก็ขอย้ำกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจในเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ จึงได้ดำเนินการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้กับหน่วยงานของท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกๆท่านนะคะ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเลยนะคะ สามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะ โดยเราก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า นะคะ วันนี้ได้เลยนะคะ จนปิดรับนะคะ ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการเปิดระบบตอบแบบสอบถามนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ จนถึง วันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และก็จะมีวันส่งรายงานนะคะ แล้วก็สรุปผลนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตนะคะเอ่อเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ นะคะเพื่อตอบข้อคิดเห็นนะคะแล้วก็ข้อคำถามนะคะซึ่งตอนนี้นะคะทางทีมงานนะคะได้รวบรวมข้อคำถามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาเริ่มกันที่คำถามข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ
ครับ
จะยาวนิดนึงนะคะ
ครับ
เกณฑ์การประเมินมีการแยกระหว่างหน่วยงานที่มีการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวกับหน่วยงานที่มีการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปหรือไม่หากณปัจจุบันไม่มีเห็นควรว่าควรมีการพิจารณาแยกกลุ่มในอนาคตด้วยเพราะความเข้มข้นในการบริหารจัดการควรจะต่างกันบางหน่วยงานไม่มีความจำเป็นต้องจัดการคุ้มครองข้อมูลแบบเข้มข้นเพื่อไม่ให้เกิดความสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดการจนมากเกินไปเพียงเพื่อให้ได้คะแนนประเมินดีแต่เหมาะสมจะดำเนินการขั้นต้นตามกฎหมายกำหนดก็เพียงพอแล้วสำหรับภาครัฐบางหน่วยค่ะ
ครับ อันนี้คุณปั้นอยากตอบหรือให้ผมผมตอบ
เดี๋ยวผมตอบก่อนแล้วกัน
อ่าโอเคโอเค
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอตอบส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ ถามว่ามีการแยกไหมระหว่างหน่วยงานที่มี personal data เฉยๆ ประมวลผลสำหรับ personal data กับ sensitive data นะครับ ตรงนี้เรามีคำถามในส่วนของ general question ในหัวข้อนี้เช่นเดียวกันครับ ว่าหน่วยงานของท่านเองนะครับ มีการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล personal ปกติ หรือเป็นหน่วยงานที่เป็นจัดเก็บในส่วนของ ข้อมูลส่วนบุคคล sensitive data นะครับ ซึ่งส่วนนี้เราจะนำไปใช้ในการคำนวณ privacy risk ตามที่ท่านท่านผอได้กล่าวในส่วนของ privacy index เนาะเราจะเห็นแล้วนะครับว่า privacy risk เนี่ยก็คือความเสี่ยงในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งหากท่านมีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นลักษณะของ sensitive data แน่นอนละว่ามีความเสี่ยงสูงกว่าหน่วยงานที่มีการใช้งานประมวลผลเพียงแค่ personal data เฉยๆนะครับ คราวนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทางท่าน ได้ได้รับให้ข้อคิดเห็นมาเนาะคือเรื่องของ การประเมินนะครับว่ามันควรจะต้องตาม require ตาม law เฉยๆอย่างนี้